นี่บริเวณแคมป์หัวน้ำตกนะเซปองหลายนะครับ แซป่องไล คือหัวน้ำตกนะ มีเต็นท์ ก็ได้เปก็ได้เป นะ แต่มันจะรกๆหน่อยต้องถางๆอันนี้ก็จะเป็นทางถนนรถเข้าถึง นี่ก็จะเป็นแคมป์กองกลางนะก็กำลังทำกับข้าวกัน
แล้วก็เอวของยังเลย เข้าเดียวเข้าเดียว
พ่อครัวต้อมนะ
น้องสอง เปิดสร้างเลย ก็เลยน้องสองไว้เลย เขาของข้าว ก็มีไอ้หัวอะแดปเตอร์เติมเป็นกระเป๋า
มีแล้วครับ
ไม่มีให้
มีอยู่ครับ
เต็มเลย
ผมสั่งแค่นี้แหละ มาไม่ทัน สินค้าจะส่งไม่ทัน
อ๋อนี่ตะเกียงไม่ต้องมีไส้ใช่ไหมฮะ หรือเปล่า
ตัวแห้งหมดเลย โอเค
ได้เวลาข้าวเย็นแล้ว สองทุ่มครึ่ง ดึกหน่อยไม่เป็นไร
นี่ ตีนหมู กินกันตีนหมูต้มตีนหมูเนี่ย เอาเลยครับเอาเลย
นี่ก็ภายในเต็นท์เล็กๆนะของผมเอง ด้านนอกนะ เสียง น้ำตกเซป่องไลนะ อยู่ใกล้ๆนี่นะนี่บริเวณหัวน้ำตกนะแคมป์อยู่หัวน้ำตก